อันนี้เป็นเคล็ดลับความสำเร็จของครูนะ ท่าบินแต่ละคนไม่เหมือนกันนะที่จะประสบความสำเร็จ แต่ขอให้คุณเก็บทริคแล้วลองใช้กับตัวเอง อย่างครูอะครูจะพูด self-talk กับตัวเองว่าฉันเป็นคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดี แต่การที่คุณจะพูดเป้าเป้าเป้าโดยคุณไม่รู้สึกอะไร มันไม่เกิดประโยชน์ คุณต้องรู้สึกจริงๆว่าคุณเป็นแบบนั้นจริงๆ แรกๆคุณอาจจะยังไม่รู้สึก แต่คุณตั้งเจตจำนงไว้ก่อนว่าคุณเป็นคนทำอะไรก็สำเร็จ คุณเป็นคนโชคดี แล้วพอคุณทำอะไรสำเร็จแม้นิดหน่อยก็ตาม ขอให้คุณพูดเลย นี่ไง ฉันสำเร็จ แล้วก็ตอกย้ำบ่อยๆ การทำสำเร็จของคุณ อย่างเช่น คุณอ่านหนังสือได้สักห้าหน้า โอ้ นี่ไง ฉันทำความสำเร็จ แล้วคุณไปฟังคลิปอะไรที่มันเป็นแนวพัฒนาตัวเอง โอ้ นี่ไง ฉันประสบความสำเร็จ หรือคุณต่อรองอะไรได้สัก หมื่นสองหมื่น อ้าว นี่ไง ฉันประสบความสำเร็จ อย่างครูทำจัดซื้อใช่ปะ ครูจะตอกย้ำตัวเอง ครูทำอะไรสำเร็จนิดหน่อย ครูก็บอกว่าครูสำเร็จ มันจะยิ่งรู้สึกจริงๆ แล้วเรื่องความโชคดีก็ตาม ครูบอกฉันเป็นคนโชคดี แล้วครูไปเจอตังค์ยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์ ครูบอกนี่ไง ฉันเป็นคนโชคดี ครูได้ของฟรีหรือใครให้อะไรมาหน่อย นี่ไง ฉันเป็นคนโชคดี จงตอกย้ำการกระทำของตัวเองเข้ากับคำพูดของตัวเอง แล้วมันจะเป็นจริงอย่างนั้น คุณต้องเป็นคนตั้งเจตจำนงให้ตัวเองนะ ความรู้สึกเปลี่ยน การกระทำเปลี่ยน นั่นแหละชีวิตคุณจะเปลี่ยน ครูขอให้คุณโชคดีค่ะ จากใจครูธัญญาค่ะ